อย่างแรกเลยคือผมเล่นกีฬาค่อนข้างหักโหมเนี่ยจนเหมือนกับหัวไหล่เนี่ยมันได้รับการบาดเจ็บคือมันไม่สามารถเงื้อไปข้างหลังได้เลยครับ คือก็การบาดเจ็บนั้นก็เรื้อรังมาแบบหลายปีแต่เราก็คิดว่าการที่แบบเราไปหาหมอฝังเข็มธรรมดากินยาธรรมดามันจะหายไปแต่ปรากฏว่าในพอผ่านมาแล้วประมาณ3ปี4ปีเนี่ยมันก็ยังยื้อไปข้างหลังได้ไม่สุดอยู่ดีครับจนเราคิดว่าเอ้ยมันคงเป็นเรื่องปกติแหละอะไรประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผมชื่อไกด์นะครับก็อายุ 26 ปีก็ปัจจุบันก็เป็นทหารเรือนะครับก็ในงานทหารเรือเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นงานนั่งหน้าคอมด้วยแล้วก็ส่วนงานที่บ้านส่วนมากจะเป็นงาน on-site ที่แบบออกแรงมากกว่าส่วนช่วงเย็นในทุกวันเนี่ยก็จะเล่นกีฬา แบบโปโลน้ำว่ายน้ำพวกนี้ครับเป็นกีฬาทางน้ำเป็นหลักผลเสียของมันอย่างแรกเลยคือผมเล่นกีฬาค่อนข้างหักโหมเนี่ยจนเหมือนกับหัวไหล่เนี่ยมันได้รับการบาดเจ็บคือมันไม่สามารถเงื้อไปข้างหลังได้เลยครับ คือก็การบาดเจ็บนั้นก็เรื้อรังมาแบบหลายปีแต่เราก็คิดว่าการที่แบบเราไปหาหมอฝังเข็มธรรมดากินยาธรรมดามันจะหายไปแต่ปรากฏว่าในพอผ่านมาแล้วประมาณ3ปี4ปีเนี่ยมันก็ยังยื้อไปข้างหลังได้ไม่สุดอยู่ดีครับอีกอันนึงที่มาหาคุณหมอเนี่ยก็เพราะว่าในช่วงประมาณปีที่แล้วเนี่ยผมหยุดออกกำลังกายไปเพราะว่างานที่บ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยต้องเอาเวลามาจัดการงานที่บ้านแล้วพอมันล้างลาไปนานเนี่ยแล้วประกอบกับเป็นทหารเนี่ยจะต้องมีการ test ร่างกาย พอในวันที่เรามา test ร่างกายเนี่ยพอมันเหมือนกับการหักโหมอะครับแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันการเจ็บครั้งเนี้ยมันรู้สึกเจ็บไม่เหมือนกับที่เราออกกำลังกาย แล้วทำให้ส่งผลให้เวลาเดินแล้วก็เจ็บแป๊บๆหรือว่าวิ่งก็เจ็บแป๊บๆประมาณเนี้ยครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นช่วงขาครับที่ล่าสุดนะครับแต่ส่วนหัวไหล่เนี่ยมันยังยื้อไปข้างหลังไม่ได้เหมือนเดิมจนเราคิดว่าเอ้ยมันคงเป็นเรื่องปกติแหละอะไรประมาณนี้ครับคุณหมอเลยแนะนำให้ check up ร่างกายดูเลยว่าตรงหัวไหล่เนี่ยที่เราเคยมีปัญหาปัจจุบันเป็นยังไงคุณหมอเนี่ยก็ได้ทำ muscle test นะครับ power test พอทดสอบมาก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะมันมีเหมือนกับคล้ายๆพังผืดเนี่ยเกาะอยู่บริเวณด้านหน้า คุณหมอก็เลยได้ทำคลายให้แล้วก็จัดกระดูกหลังส่วนของขาเนี่ยเป็นเพราะว่าเส้นเอ็นเนี่ยที่มันกล้ามเนื้อเนี่ยมันยึดกับเส้นเอ็นคุณหมอก็เลยได้ทำการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็กระตุ้นประสาทด้านหลัง ซึ่งก็แปลกใจเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าจะไม่ค่อยเห็นผลตั้งแต่ทีแรกใช่ไหมครับแต่พอคุณหมอทำ power test เนี่ยก็เลยเห็นผลชัดเจนว่าถ้าก่อนมาเนี่ยมันยกขาได้แค่แบบนิดเดียวกระตุ้นประสาทด้านหลังเนี่ยมันทำให้ยกขาได้แบบสูงขึ้นตอนจัดกระดูกเนี่ยไม่รู้สึกเลยครับมือคุณหมอมือนิ่มมากครับผมรู้สึกว่าตอนทำเนี่ยเรา ยังไม่เห็นผลเนาะมันเห็นผลจริงๆคือตอนที่คุณหมอ test พอคุณหมอ test เรารู้สึกชัดเจนว่ามันไปได้จริงๆมันไปข้างหลังได้จริงๆอะไรเงี้ยครับผมว่าคุณหมอเนี่ยค่อนข้าง nice เลยครับแล้วก็จริงๆเรื่องของการจัดกระดูกเนี่ยผมไม่ค่อยอยากทำแบบซี้ซั้วตามแบบที่อื่นอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอคุณหมอพอได้คุยคุณหมอพอคุณหมอได้ทำ test 2-3 อย่างก็ทำให้รู้สึกมั่นใจแต่ที่มั่นใจมากกว่านั้นคือพอหลังจากรักษาเสร็จอะพอทรีทเมนต์เสร็จเราเห็นผลชัดเจนก็เลยกะว่าจะแนะนำที่บ้านมาด้วยนะครับ